สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ FC เข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญชนิด 10 บาท มาให้ข้อมูลเพื่อนๆเกี่ยวกับการซื้อขาย เกี่ยวกับราคาการซื้อขายในปัจจุบันนะครับ ก็จะมาพูดถึงราคาเมื่อก่อนที่ทางช่องสมาคม ชาแนล เคยขาย นะครับ เป็นการให้ข้อมูลเพื่อนๆ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ นะครับ ได้รับข้อมูลกัน ก็ก่อนที่จะไป รับข้อมูลเหรียญ นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สมาคม ชาแนล เช่นเคย นะครับ ครับก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ สองเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญมีเรือ เหรียญมีเรือนะครับ เป็นเหรียญที่มีความนิยมอีกแบบหนึ่ง นะครับ ในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขาย นะครับ ในกลุ่มของพ่อค้าซื้อมาขายไป นะครับ ก็ เหรียญนี้ นะครับ เหรียญมีเรือ นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล นะครับ เคยขายในราคาเหรียญละ 30 บาท นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ขายไปเหรียญละ 30 บาทนะครับ ก็ พ่อค้าซื้อมาขายไปนำเอาไปขายอีกทอดหนึ่งให้กับลูกค้าเขาเนี่ยก็เขาสามารถขายได้ เหรียญละ 40 ถึง 50 บาทเลยทีเดียวนะครับ ถ้าราคาซื้อขายในกลุ่มก็เหรียญละ100 200นะครับ เขาซื้อเขาเล่นกันนะครับ แต่ ในปัจจุบันนี้ นะครับเหรียญมีเรือ ราคาก็ เหลือเพียงเหรียญละ 20 บาท นะครับ คือเหรียญมีเรือเล็กๆแบบนี้นะครับ บางช่องก็ ไม่นิยม นะครับ ไม่ซื้อ นะครับ บางช่องก็ ซื้อในลักษณะที่ว่าช่วยเหลือกัน นะครับ แต่ช่อง ที่เขาไม่นิยมเรือลำเล็กเขาก็ไม่ซื้อนะครับ เขาก็ซื้อเรือลำใหญ่ๆแบบนี้ นะครับ เรือลำใหญ่ๆแบบนี้ เจ้าของเหรียญก็คิดว่าจะได้ราคาสูง นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เหรียญมีเรือ เรือใหญ่เรือเล็ก เรือเล็กที่ว่าไม่เล็กถึงขนาดนี้นะครับ ก็ราคามันก็จะอยู่ ในเหรียญราคามันก็จะอยู่เหรียญละ 30 บาทเมื่อก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันเขา ซื้อกันเหรียญละ 20 บาทนะครับ เรือแบบนี้ กับเรือแบบนี้ ก็ราคาเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ราคาเหรียญ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เนื้อเกินมีเรือ นะครับ ก็ราคามันก็ลดลง นะครับ ก็ใครมีก็อยากให้เก็บไว้ก่อนนะครับ รอราคาในอนาคต เผื่อว่าอนาคต มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ให้เก็บรอสำหรับคนที่มีเยอะๆนะครับ ก็ ขายในช่วงของเวลาที่ราคาเหรียญมันปรับขึ้น นะครับ มันก็จะได้เงิน เป็น ก้อนนะครับ ก็เราก็จะนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ โดยที่เราต้อง ไม่ต้อง ไป ขายอย่างอื่นนะครับ ไม่ต้องไปขายอย่างอื่นนะครับ ก็มีเหรียญก็ขายเหรียญ เป็นรายได้เสริมนะครับ ครับก็ สุดท้ายนะครับ ก็อยากจะให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ เหรียญมีเรือแบบนี้ถ้ามีเยอะๆนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้รอราคา ขายพร้อมกัน นะครับ กับเหรียญอย่างอื่นกับเหรียญอื่นๆนะครับ รวมกันไป นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ